วงกตเรื่องเฮี้ยนหลังห้อง ตอนเทพารักษ์ต้น ก็บอกว่าไม่ไงล่ะ ทำไมล่ะลินดา ฉันบอกว่าชอบเธอตั้งหลายปีทีหลายทีแล้ว ทำไมเธอไม่เปิดใจให้ฉันบ้าง เปิดใจ ขืนคบกับไอ้จืดแบบนางก็เดินรอแย่สิ แย่เอานะสิ ทำไมต้องพูดแรงแบบนั้นด้วย เพื่อ อย่ามาแตะตัวฉัน น่ารำคาญเลิกมาตามตื้อฉันสักที ฉันอย่างคนอย่างนาย ฉันไม่มีวันชอบหรอกรู้ด้วย รู้ไว้ด้วย เกินไปแล้ว ปัญหาหัวใจนี่ลำบากนะ ไอ้นายหน้าตาไม่หล่อป๊อปก็ไม่ป๊อป อย่างน้อยถ้าพกของแพงๆก็พอจะแก้ขัดได้ปะ ดันจนซะอีกนี่สิ ถ้าจะมาล้อกัน แล้วก็ไปไกลๆเลยนะวงกต อกหักแล้วพลานี่นะ อุตส่าห์คิดว่าจะแนะนำเรื่องดีๆให้แล้วเชียว เรื่องดีๆ ลองสังเกตดูสิ รอบตัวของเรา ตอนนี้ของดี มีแต่คนใช้ของดีๆกัน จะว่าไปก็จริงแฮะ บางคนบ้านจน แต่ดันมีมือถือใหม่ นายรู้ว่าได้มาไงเหรอ รู้สิ แต่ไม่บอกนายหรอกหา อยากมาขึ้นเสียงกับใส่ฉันดีนะ ไม่ขอไม่ช่วยนายละกัน แก วงกตขอคุยด้วยทีสิ วงกตมันมายั่วโมโหเราได้ งั้นเหรอ ได้ เดี๋ยว งั้นเย็นนี้เจอกันที่เดิมนะ เย้ มันรู้เรื่องอะไรดีๆกันนะ เราต้องรู้ให้ได้ เย็นวันนั้น ไอ้วงกตผู้หญิงเมื่อวาน จะเดินไปไหนด้านหลังโรงเรียนทำไม บึงหลังห้อง บึงหลังโรงเรียน ตรงนี้แหละ จะทำอะไรกับมือถือเก่าๆนั่นล่ะ พุฟ ฟิวจอม บ้าร้อนเนี่ย โอ้ มือถือเครื่องเดียวของหนู แบบนี้ก็โทรหาพ่อแม่ไม่ได้แล้วจะทำยังไงดี ก็หลอนโยนทิ้งไปเอา ไปเองไม่ใช่หรอฮะ โถแม่หนู สาวน้อยที่น่าสงสาร มือถือที่เธอทำตกในบึงนี้คือไอโฟนเก่ารุ่นใหม่ นี่ หรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย นี่มันยังกับนิทานเรื่องเทพารักษ์ งมกว่า ของ งมขวาน เลยนี่วะ งมมือถือก็ได้เหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะโกหก ยายนี่อดได้แล้วโอเคเอาไปเลย แบบนี้ก็ได้เหรอฟ้า เทพารักษ์ผู้ใส่ซื่อ จะเชื่อคำพูดทุกคนที่ยืนยันว่าเป็นเจ้าของ เพราะงั้นถึงเราได้ จะโยนอะไรลงไปในน้ำอะไร ลงไปก็จะได้ของที่ดีกว่ากลับมา นี่เองหรือความลับของเจ้าวงกต แต่ยังไงก็ช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกเอ๊ะ ถึงเรารวยขึ้นลินดาก็คงไม่สนใจอยู่ดีเดี๋ยวสิ ถ้าเราทำแบบนี้ล่ะ เย็นวันต่อมา อะ ฮะ มีอะไร ก็ว่ามาขอบคุณที่มานะ ที่ยอมมาน่ะ ก็เพราะนายสัญญาว่าจะเลิกตามตื้อฉันหรอกนะ แล้วตกลงนัดมาที่บึงหลังโรงเรียนทำไม คือฉันเนี่ยมีอะไรให้อยากให้เธอดูหน่อยน่ะในน้ำนั่นล่ะนะ มีอะไรล่ะทุ อ้าย อ้ายช่วยฉันด้วยฉันว่ายน้ำไม่เป็น รู้อยู่แล้วถึงทำไง จั่ว โหแฟนสาวสุดที่รักของผมจมน้ำไปแล้ว เฮ้เงียบ แล้วเทพารักษ์จะให้ของทุกอย่างที่เราพูดถึงกลับมาเถอะลินดา เพราะงั้น ถ้าโกหกว่าลินดาเป็นแฟนของเรา เราก็น่าจะได้ลินดาที่ยอมเป็นแฟนเรามา โถนักเรียนผู้น่าสงสารลินดาที่เจ้าทำตก คือลินดาผู้งดงามดั่งนางฟ้าคนนี้หรือเปล่า ใช่แล้วเธอเป็นแฟนผมเองได้ เจ้าจงรับแฟนของเจ้าไปคืนซะ <laughs> เอาจริงแด้ แหลมเลย เท่านี้เธอก็เป็นของเราแล้ว จะควรไปอวดให้ทั่วโรงเรียนให้อิจฉาในคันเดอร์บิล คนนี้ชีบิว